แก้ปัญหาไฟรั้วกำแพงมืดไฟหัวเสาโซลาร์เซลล์ตัวนี้เลย
ใช้ มาดู
ด้านในกล่องกันทุกคนขึ้นมาตัวโคมมีพลาสติกหุ้มอย่างดี
หยิบ แถม
มีคู่มือแนะนำการใช้งานให้ด้วยข้อดีของไฟหัวเสาโซลาร์เซลล์นะครับไม่ต้องเสียค่าไฟสักบาทไฟติดอัตโนมัติเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืดนี้รุ่นใหม่มีให้เลือก
ข้อ แถม ตอน
2 แบบเป็นลายดวงดวงๆหรือลายเป็นริ้วก็สวยคนละแบบ
ชอบ แถม
รุ่นใหม่ตัวนี้เลือกเปิดได้มากถึง 2 แสงในโคมเดียวแผงโซลาร์เซลล์รับแสงแดดด้านบนหัวโคมใช้งานครั้งแรกกดปุ่มสีขาวตรงนี้
มี เวลา ถ้ากด
ซ้ำอีกครั้งลดความสว่างได้ด้วยถ้ากดค้างไฟจะเปลี่ยนเป็นแสงเหลือง
แต่
warm white กันคนละแบบชอบแบบไหนก็เลือกได้เลย
สวย มาดู
การยึดติดตั้งบนแนวรั้วกันต่อคลายเพจยึดน็อตที่ฐานโคม
แค่ และเอาไป
เจาะยึดในจุดที่ต้องการแล้วเอาโคมวางยึดน็อตสกรูที่จุดเดิม
เสร็จ มาดู
แสงสว่างจริง ๆ ของโคมไฟตัวนี้กันบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋ว
ต้อง ราคา
หลักร้อยแต่ความสว่างสู้โคมไฟหลักพันได้เลยฟังก์ชันเขานะครับเลือกเปิดได้ทั้งแสงขาวและแสงเหลือง
แถม
warm white เป็นว่าเบื่อแบบไหนก็มาเปลี่ยนเองได้ใครรั้วกำแพงยังมืดอยู่เปิดไฟสว่างแต่ไม่อยากเสียค่าไฟ
เอา บ้าน อยาก จัดไปตัวนี้เลย